ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับกัปตันโรมนะครับ คนชอบพูดชอบคุยนะครับเอาจะภาษานะครับภาษาฟังภาษาพูดคุยกันง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ข่าวๆนะครับก็ผมเป็นคนฝั่งธนนะครับ ข่าวๆนะครับออกมานะครับเรื่องเกี่ยวกับ ตัวแทนชาวบ้านนะครับหรือเรียกว่าสสแล้วกันนะครับมีข่าวมาอีกแล้วข่าวด้วยนะครับ ก็อย่างว่าผมเคยนะครับพูดกับ คนหลายคนแล้วว่า นะครับจะเลือกตัวแทนนะครับจะเลือกคนที่เข้ามาเป็นผู้นำของ คนกลุ่มหนึ่งหรือ ประชาชนนะกลุ่มหนึ่งเป็นปากเสียงหรือเป็นมุมมองของในท้องถิ่นหนึ่ง ควรเลือกที่บุคคลนะครับดูที่ผลงาน ดูที่ สิ่งที่เขาปฏิบัตินะครับได้จริงไม่ใช่เอากระแสนะครับกระแส นะครับ กระแสข่าวสารกระแส โซเชียลกระแสอะไรแล้วแต่นะครับจะไป นะครับไป inner กับใครหรือไงนะครับไปตามกันโดยหลับหูหลับตาแต่อย่างว่านะครับ เพราะว่าคะแนนเสียงส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะครับเพิ่งโตนะครับแล้วก็ ไม่ได้สัมผัสกับความเป็นจริงไม่ได้วิเคราะห์ก่อนที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไร นะครับในการ ที่จะ ไป เลือกคนดีๆเลือกคนที่มีสัจจะเลือกคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างนะครับ เข้ามารับใช้ใน พื้นที่นั้นนะครับ มุมมองอาจจะยังไม่มีนะครับ คือบางครั้งเนี่ยครับการที่มองเนี่ยอย่าไป fever ครับ นะครับอย่าไปมองรูปแบบนะครับเหมือนกับการดูละครต้องดูตัวจริงนะครับไม่ใช่ไปดูแต่ เรื่องราวที่นักเขียนเขาเขียนแล้วครับประโลมโลกนะครับหรือเขียนสาระให้เป็นมายาให้คนติดตามให้คนอินตามให้คนชอบใจนะครับเราต้องดูความเป็นจริงนะครับว่าภาคของความเป็นจริงเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหนอย่างที่บอกครับว่าอย่างนี้ครับว่านักการเมืองก็คืออาชีพหนึ่งนะครับอาชีพหนึ่งก็คือว่าการเข้ามา ดูแลหรือทำงานในหน้าที่ที่เกิดผลประโยชน์นะครับแต่ก็ยังมีนะครับนักการเมืองที่ดีๆครับที่ เขาเรียกหัวชนฝาลุยเต็มที่ให้กับประชาชน นะครับให้ประชาชนหรือลุยเต็มที่ให้กับการที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชนนะครับภาครัฐเข้าไปอยู่ในภาครัฐแล้วเข้ามาดูแลประชาชนจริงนะครับมีอยู่จริงนะครับถึงบอกว่า ในยุคสมัยหน้าคราวหน้าครับผมนะครับ ขอขอกล่าวกล่าวบอกกล่าวแนะนำนะจะเลือกใครในเลือกที่บุคคลนะครับอย่าไปอิงกับการที่ว่าเราชอบพรรคนู้นชอบพรรคนี้บางทีพรรคเขาดีนะครับแต่บุคคลในพรรค หรือว่าบุคลากรในพรรคนะครับ สันดานดิบนะครับสันดานเน่าสันดานเหม็นนะครับแล้วแต่จะเป็นสันดานประเภทไหนนะครับบางคนนะครับเข้ามาเพราะว่ากระแสนะครับเป็นตัวเลือกที่ ไม่มีที่จะเลือกแล้วนะครับ นะเป็นภาพจอมปลอมฟุกครับฟุกได้เข้ามานะครับไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีปัญญานะครับไม่มีความคิดก้าวหน้าไม่มีอะไรที่มันแบบ เอ่อเป็นสาระจริงๆนะครับมีแต่เขาเรียกว่าเอ่อ เป็นทาสนะครับเป็นทาสของของหัวหน้ากลุ่มเขาแล้วก็เข้ามาแบบฟุกๆได้มานะกระแสนะครับกระแสสังคมกระแสการเมืองกระแสโซเชียลกระแสแล้วแต่นะครับสัพเพละนะครับก็ขอพูดแบบสัพเพละแล้วกันนะครับข่าวข่าวนะครับ นะครับข่าวข่าวข่าวนะครับมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์ธรรมดาแต่ว่าการที่การเป็นผู้นำแล้วหรือการที่ว่า ถูกเลือกแล้วนะครับต้องสร้างภาพภาพพจน์ที่ดีขึ้นมานะครับ ผมคนฝั่งธนนะครับคนพื้นที่ด้วยก็พอดูข่าวแล้วจะจริงจะเท็จยังไงก็ สลดนะครับถ้าเป็นจริงก็สลดนะครับ นะครับมันมันเป็นอะไรที่มันมันเหม็นมันเน่านะครับไม่ควรที่จะเกิดขึ้น นะครับคุณฟุกแล้วคุณได้โชคแล้วมาเป็นผู้นำนะครับตัวแทนของประชาชนแล้วคุณต้องทำตัวให้ดูดีนะครับตัวเด่นทำตัวชูโรงให้พื้นที่นะครับ พื้นที่นะครับ มันมันมันดูสง่างามกว่าการที่ว่าคุณเป็นตัวแทนแล้วคุณต้องทำอะไรสร้างสรรค์คุณไม่ได้ติดลบนะครับหรือเน่าเหม็นนะครับ ก็จะจริงเท็จยังไงนะครับก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน นะครับในตามสไตล์ชาวบ้านก็คลิปนี้จะเพล่าแล้วกัน นะครับก็อยากพูดนะครับเพราะว่าได้ข่าวมาแล้วสลดนะครับเพราะว่ามีผู้ใหญ่หรือมีคนหลายคนที่เขาเลือกแล้วเขาคุยกันนะครับก็ Talk Today กันนะครับ ในวงสนทนากันนะครับก็บอกว่าผิดหวัง นะครับผิดหวังเสียใจกับการที่ว่า ไปเลือกนะครับเลือกบุคคลคนนี้เข้ามารับใช้ประชาชนในพื้นที่นี้ นะครับก็ผม ก็พูดไปตามน้ำตามเนื้อนะครับจากการได้ยินมาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคนปากหมา ก็คลิปนี้อาจจะเลอะเทอะนิดนึงสัพเพละนะครับก็ขอพูดขอคุย นะครับขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับเสียงอาจจะไปกระทบให้กับบุคคลที่ทำความผิดอยู่นะครับถ้าคุณรู้ว่าความผิดคุณก็หายหลบหนี้แล้วก็หลบหน้าหายหนี้ไปเลยเลยนะครับไม่ต้องเป็นหนี้กับประชาชนนะครับ อาจจะมีคนดีๆเข้ามาเป็นทดแทนนะครับ ถ้าความทำความผิดจริงก็ไปไกลๆนะครับไปไกลสังคมดีกว่าให้คนอื่นขึ้นมานะครับให้คนอื่นเขามีการเลือกตั้งใหม่คนอื่นเขาเข้ามาเป็นตัวแทนที่ดีนะครับใช้ประชาชนนะครับคนเน่าคนเหม็นนะครับมันเป็นตัวแทนไม่ได้หรอกครับ นะครับไม่ได้ว่าใครนะครับพูดไปตามน้ำตามเนื้อสไตล์ผมครับสวัสดีครับกัปตันโรมครับสวัสดีครับ